สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะสำหรับวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator 3 เหมือนเดิมครับผม ไปครับผมอยู่กับหน้างานบ่อดินเหมือนเดิมครับผม เราก็จะขุดดินออกนะครับ เพื่อจะเป็นบ่อดินเนาะ เจอกันช่วงเย็นๆครับผม ค่อยๆทำไปเนาะท่านผู้ชม ไปครับผมวัยรุ่นสร้างตัวนะครับนะ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ดูคลิปให้ผมจนจบหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับโอ้ลิ้นพันกันนะครับโอ้ย ลิ้นพันกันนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมแสงมันลดวะเดี๋ยว แป๊บนึง ทำไมแสงมันลดวะท่านผู้ชม ไปครับผมลุยงานกันหน่อยครับผม เมื่อกี้มันมืดนะมันไม่เห็นนะ แสงมันลด แล้วผมเราก็จะจ้วงๆไปเลยเนาะ จ้วงๆไปเลยนะครับท่านผู้ชม ไปครับ ชมกันยาวๆนะครับ6 นาทีนะครับประมาณ6 นาที7 นาทีนี่แหละ เราไม่เอายาวมากเนาะ ไปครับผม เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้พี่ ทำไมรถมันคุมไม่ค่อยได้วะ รถคุมไม่ค่อยได้วะท่านผู้ชม รถคุมไม่ค่อยได้นะครับผมนะ ไปผมขยายพื้นที่บ่อกันหน่อยครับผม ทำทางลงก็ได้ประมาณ 90% แล้วนะครับผม เราก็ขยายพื้นที่บ่อกันหน่อยครับผม เพื่อจะแบบเอารถดำลงไปง่ายๆนะครับ จะได้แบบนั่งแท่นตักนะครับท่านผู้ชม นะครับผมอยู่กับเจ้าแคสนะครับนะ เจ้าแคสนะครับผม ตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะนี่กี่ฟันวะ1 2 3 4 5 6 7 7 ฟันนะผมนะ โอ้7 ฟันเลยนะ นี่ครับผม มุมภายนอกขับยากมากภายในนี่เนาะท่านผู้ชม สมจริงดีนะครับผมนะภายใน ไปครับ แล้วค่อยตักไปครับผม ก็ค่อยขยายบ่อไปนะ นี่ครับ เดี๋ยวขุดได้ระดับหนึ่งแล้วผมก็จะ น่าจะทำให้ท่านผู้ชมเล่นนะครับนะน่าจะแจกให้ท่านผู้ชมเล่นก่อนนะครับผมนะ ถ้าแบบขยายบ่อได้แล้วนิดนึงยังไงก็ ว่ากันไปเนาะ ก็อาจจะ ทำให้ผู้ชมเล่นก่อนนะครับนะ คือเราก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละ โหรถทำไมรถกระตุกจังวะวันนี้ น่ะดูดิ มันคุมไม่ค่อยได้นะ ไปครับผม ปื๊ดจ้วงไปเลยครับผม โอ้ถ้าไปเป็นอย่างนี้ลูกพี่ ไปครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมขับไม่ได้จริงๆนะ เหมือนจะแบบยังไงอะรถสายแตกหรือเปล่านะ โอ้รถสายแตกนะครับผมนะ มันยังไง มันขับไม่ค่อยได้นะครับแบบว่ามันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้นะครับรถอะ มันลากไม่ค่อยติดเนาะ น่าจะแบบ มือผมมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ไม่มันเท่าไหร่นะน่าจะแบบเป็นเพราะแบบชาร์จแบตนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบ มือมันด้วยอะไรนิดหน่อยด้วยนะครับก็เลย บังคับไม่ค่อยได้นะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องเรานะครับผมนะ ไม่จะได้ไม่แบบพลาดแมปใหม่ๆนะครับผมนะ